ครับ ผมเป็นหลานของคุณตาทูลครับ ไหนล่ะคุณตาทูลมาดูหลานชายตัวเองเด้อเนี่ย คุณตาวิทูล มาดูหลานชายตัวเองเด้อนี่ แต่กินไม่เร็วขึ้นตอน ดีเลกมานะ หันหันหน้าหนีด้วยนะ หันหน้าหนีเราด้วยนะ <laughs> ไม่หันหน้ามาหาเราด้วยนะ เนี่ยอาตัว อาตุ้มกินไหมล่ะลูกกินไหม กินป่ะ ตุ้มกินป่ะ ถ้าจะกินไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ที่เป็นปลาหมึก โอ้โหหันหน้าหันหลังให้เลยอ่ะหันหลังให้แม่เลย หันหลังให้ยายเลยหันหลังให้กล้องเลยท่านผู้ชมครับ ไม่สนเลยเนี่ยหันหลังให้เลยเนี่ยนายแบบเนี่ย นายแบบนี้จะได้เงินเหรอเนี่ย ฮะ นายแบบนี้ไม่ได้หรอกค่าโฆษณาหันหลังให้เนี่ย ขนกระจุยกระจายเลยนั่นน่ะ อ่า ขนกระจุยกระจายเลยนะ คอยดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหันหน้ามาหาทางเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะหันหน้าหนีแล้วทางเนี้ย <laughs> คอยดูคอยดู สวัสดีครับ ผมชื่อไข่ต้มครับผม ว้าวอยากยิ้มหล่อๆสิลูกยิ้มหล่อๆจิ อายิ้มหล่อๆก่อน อายิ้มหล่อๆกันครับ ยิ้มหล่อก็ทำไงอ่ะเด็กเด็กยิ้มหล่อเขาทำไงครับลูก ไหนดูดิ อ่ะเด็กยิ้มหล่อก็ทำไงครับ เด็กยิ้มหล่อก็ทำไง อ่ะอ่ะยิ้มหล่อๆจิ ว้าว ว้าว อ่ะยิ้มหล่อๆนะครับผมอ่ะยิ้มหล่อๆนะครับผม หนึ่ง one two three เอาใหม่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 ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ สวัสดีครับผมชื่อน้องไข่ต้มครับ ผมอายุได้สองขวบแล้วครับ ผมอายุจะเข้าสองขวบแล้วครับ คุณแม่ผมชื่อคุณแม่เนฟ คุณพ่อผมชื่อคุณพ่อเต้ยครับ ผมเป็น หลานของคุณยายขนมตาลอิ๋งอิ๋งครับ ว้าว ว้าว แนะนำตัวหน่อยลูกแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อยครับ โหภาพยนตร์ ดาราท่านหนึ่ง <laughs> มีดาราท่านหนึ่ง นั่งเป็นนายแบบ วันนี้ยอม วันนี้โดนจับบังคับให้เป็นนายแบบหนึ่งวันครับ คุณยายให้ผมเป็นนายแบบหนึ่งวันครับ นรถเนี่ยอยากดูผม แต่ว่านรถไหนมันยังไม่มาเลยครับนรถ เรียกนรถมาก่อน ผมชื่อเด็กชายไข่ต้มครับ ผมชื่อเด็กชายไข่ต้มชมชะเลาครับ เอาเรียกนายแบบท่านหนึ่ง นายแบบท่านหนึ่ง นายแบบท่านหนึ่ง ผมเป็น เอฟ ซี ของพี่มิมี่ สีขาจอมซนครับ ผมเป็น เอฟ ซี ของพี่ข้าวเจ้าหมากวนตีนครับ ผมเป็น เอฟ ซี ของพี่ข้าวเหนียวหมาขี้กระโปงมาครับ <laughs> เอาว้าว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  ผมหล่อบ่ ผมหล่อบ่ครับ ผมหล่อบ่ครับ คุณ เอฟ ซี ครับ ผมหล่อบ่ครับ ให้ตอบก่อน ตอบก่อน เอฟ ซี ครับ ผมหล่อไหมครับ เอฟ ซี ครับ ผมหล่อไหมครับ อืม ผมหล่อบ่ครับ ผมหล่อบ่ครับ <laughs> เอายิ้มหวานๆก่อน โอ้ ยิ้มหวาน โอ้ ยิ้มหวานมากเลย